I don't imagine, I hallucinate and levitate through the pain. I meditate, higher stakes, the devil's advocate. Since I was eight, classmates get blackmailed, freaking out the neighbors till they escalate. I feel like M J in ninety-eight, hit 'em with my fadeaway. We don't wanna win, we want to dominate. Yeah. The higher the stakes, the better. Tar and feathers, tough as leather, making cheddar. We listen to Uncle Kracker. I got bars like no other, feeling like the
สวัสดีครับเบียร์ครับ
สวัสดีค่ะ น้องเซนค่ะ พวกเราจาก Forte Motor
ไทยแลนด์ครับวันนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับจังหวัดลำปาง
Thailand ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สิบ จริงๆแล้วตัวของงานมีตั้งแต่วันที่ สอง
สอง ถึงวันที่ สิบสองนะครับซึ่งใกล้ละเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับวันนี้พวกผมนะครับจะพาทุกคนไปดูกันว่าแคมเปญของค่ายรถในแต่ละแบรนด์เป็นแคมเปญกันยังไงบ้างแต่
สิบสอง ใช่ค่ะ โค้งสุดท้ายนี้มีอะไรพิเศษบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
ครับแล้วก็พามาที่บูธแรกนะครับคือบูธของ Isuzu ลำปางนะครับเดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เรามาเจอกับที่ปรึกษาการขายสาวสวยแนะนำตัวหน่อยครับผม
น้องต่ายค่ะ ที่ปรึกษาการขายของ Isuzu ค่ะ
ครับผมน้องต่ายวันนี้พี่นะครับอยากทราบหน่อยแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอยากทราบ Isuzu มีโปรโมชั่นแคมเปญอะไรเด็ดๆในงานมอเตอร์โชว์นี้ครับผม
ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะมีรถด้วยกันทั้งหมดทั้งหมด หก รุ่น แต่วันนี้เด็ดสุดคือรุ่นนี้ค่ะอ่ามีดอกเบี้ยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
ศูนย์จุดเก้าเก้า พูดผิด ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะพร้อมกับอ่าบัตรกำนัลมูลค่า
อ๋อศูนย์จุดเก้าเก้า
สองแสน บาทนะคะ ให้รุ่นในงานค่ะ
บัตรกำนัลมูลค่า สองแสน บาทคือใครมาจองตรงรูป
ค่ะ อ่า
สามารถที่จะลุ้นรับบัตรกำนัล
ใช
สองแสนบาทด้วย
่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็แล้วถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้ครับ
อ่าถ้าเป็นรถ
ตอนนี้
Space Space Cab คันนี้นะคะ จะเป็นอ่าแคมเปญนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ได้ฟรีเลยพร้อมชุดแต่งนะคะ
โอ้พร้อมชุดแต่งด้วย
ใช่ค่ะ พร้อมล้อแม็กด้วยค่ะ
ออกรถศูนย์บาทพร้อมชุดแต่ง
ใช่ค่ะ
ดอกเบี้ยก็พิเศษแล้วแคมเปญก็พิเศษมีอะไรพิเศษไปกว่านั้นไหมครับน้องต่าย
ค่ะ พิเศษไปกว่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ จองรถนะคะ ทุกรุ่นนะคะ ในงานมอเตอร์โชว์วันนี้ เราให้ชุดแต่งไปเลยค่ะ
โอ้ชุดแต่งของ
ฮันเซอร์ค่ะ
โอ้เป็นชุดแต่งทันเซอร์เท่ากับชุดแต่งทันเซอร์ต้องที่อีซูซุ
ใช่ค่ะ ต้องอีกที่ Isuzu เท่านั้นค่ะ พิเศษที่สุดในงานมอเตอร์โชว์ด้วยนะคะ
จ้าเดี๋ยวเราไปบูธต่อไปกันเลยครับ
ค่ะ แล้วก็บูธต่อมานะคะ เราอยู่ที่มิตซูเชียงใหม่สาขาลำปาง มีแคมเปญอะไรบ้าง ไปถามพี่เซลเลยค่ะ
สวัสดีเจ้า กิ๊กนะเจ้าที่ปรึกษาการขายมิตซูเจียงใหม่สาขาลำปางนะเจ้า วันนี้โปรโมชั่นในมอเตอร์โชว์เป็นกระเจ้า ใกล้หมดมอเตอร์โชว์แล้วนะเจ้าเนาะโปรโมชั่นของเราแรงมากก็จะมีในส่วนของดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะเจ้าเนาะหรืออยากจะออกรถใจเงินน้อยๆ แค่หมื่นเก้าก็ออกรถได้แล้วนะเจ้า
อ๋อ แล้วตอนนี้มีอะไรเป็นแคมเปญพิเศษในช่วงโค้งสุดท้ายนี้บ้างคะ
โค้งสุดท้ายเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นที่พิเศษทุกๆตัว ถ้าอยากรู้ว่าตัวไหนอ่ะเข้ามาชมที่บูธได้เลย แต่ที่สำคัญนะเจ้าเนาะทุกตัวของเฮาของมิตซูจะแถมในรุ่นชุดแต่งรอบคันของบรูคนะเจ้า ทั้งหล่อและก็เท่แน่นอนเลยเจ้า
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปบูธต่อไปกันเลยค่ะ ไป
ครับแล้วบูธต่อไปครับ นี่เลยครับผมโตโยต้าลำปางครับผมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับเซลนัตตี้ครับจากโตโยต้าลำปางครับโตโยต้าลำปางเป็นโชว์รูมแรกแรกเลยของจังหวัดลำปาง ซึ่งตั้งอยู่ที่อ่าข้างหลังขนส่งนะฮะวันนี้ไหนๆมาบูธโตโยต้าลำปางแล้ว
ที่บูธ อยากรู้ที่สำคัญเลยท่านผู้ชมตอนนี้ที่กำลังรับชมรับฟังเนี่ยเขาอยากรู้ว่าโค้งสุดท้ายของมอเตอร์โชว์ลำปางโตโยต้าลำปางมีโปรแคมเปญอะไรเด็ดๆบ้างครับ
อ่ะ ได้ โอเคโค้งสุดท้ายใช่ไหมวันนี้โตโยต้าลำปางของเราเนี่ยจัดแคมเปญแคมเปญเด็ดแคมเปญดังแคมเปญปังแคมเปญปัวแน่นอนเลยโค้งสุดท้ายสามวันใช่ไหม
โอ้โห สามวันแล้ว
สามวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆสามวันก็คือสาม triple zero ก็คือดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้
ดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่พอนะดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่พอ
โอ้โห
เขาเรียกว่าอะไรนะขับฟรีเก้าสิบวัน
โอ้โห
จัดโปรตรงนี้เนี่ยจัดเต็มจัดแต่งจัดเลิศจัดหรูให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าโตโยต้าลำปางเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าเข้ามาจองมาซื้อรถกับโตโยต้าลำปางของเราเนี่ยได้แคมเปญอะไรบ้างเข้ามาเลยค่ะตรงนี้เนี่ย เปรียบได้ว่าเป็นเป็นน้องใหม่ ที่แบบสดๆ ใหม่ๆ เลย นั่นก็จะเป็นในส่วนของเจ้า Yaris Ativ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Yaris Ativ อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ Yaris
อ่ะ Yaris Cross ขอโทษทีโทษทีโทษทีโอ้
Cross เอ้ ย เอทีฟคือตัวขายดี
อ่าอ่าอ่า Ativ คือตัวไหนดีแต่ตัวนี้จะเป็นน้องใหม่เลย
อืม
Yaris อ่า
Cross
Yaris Cross ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องพันห้าไฮบริดนะจ๊ะจะบอกให้ไฮบริดนะ
ครับ ได้ไฮบริดไปด้วย อืม
ราคาเริ่มต้นเจ็ดแสนกว่าบาทเองเธอไฮบริดที่เนี่ยไฮบริดของโตโยต้าเนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้นที่แบบ
ราคาถูกมาก
ออปชันเนี่ยใช่ออปชันก็คือแบบ
คุ้ม
จึ้งอะออปชันจึ้งมากเลย
อืม
ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะ ถึงตัวท็อปสุดตัวท็อปสุดที่เห็นตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดนะ ซึ่งจะเอ่อออปชันจะครบหมดทุกอย่างเลย ราคาอยู่ที่ประมาณแปดแสนกว่าบาทเอง
อืม
ถามว่าถูกไหมยังไม่ถึงล้านนะ ปกติเนี่ยไฮบริดเนี่ย
ล้านขึ้น
จะล้านขึ้นอยู่แล้วทีนี้ยังไม่ยังไม่ต้องมาสนในส่วนของตัวนี้เลย
ใช่ใช่
สนใจในส่วนของโปรโมชั่นดีกว่า โปรโมชั่นตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเขาเรียกว่าโปรใหญ่ใจสั่นเวอร์ สั่นอะไรไม่ใช่หน้าหนาว แต่สั่นในส่วนของแคมเปญพิเศษของโตโยต้าลำปางเลย ดอกเบี้ยพิเศษ อ่า ดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนอ่าขับฟรี เก้าสิบ วัน สาม เดือนนั่นเองนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าอีก สาม วันเนี่ยอยากให้ลูกค้าเนี่ยกระตุ้นหน่อยกระตุ้นเข้ามา
เข้ามาเข้ามา
อ่ากระตุ้นเข้ามาในส่วนของเข้ามาชมเข้ามาจองหน่อยหรือว่าลูกค้าที่อ่าตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ที่ถึงเมื่อวานที่เข้ามาชมรถแล้วแต่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยอีกสามวันนะเข้ามาเถอะตัดสินใจเถอะใช่ตัดสินใจเถอะ
ถึง รีบตัดสินใจ แต่ที่สำคัญนัตตี้ที่พี่รู้นะ
อ่ะ
ตอนนี้ยอดจองก็ถล่มทลายนะ ถ้าเกิดใครรีบมาจองวันนี้เพิ่มเนี่ย คิวในการรับรถจะได้รถเร็วขึ้น ใช่ไหม
ใช่ณตอนนี้เนี่ยข้าวเช้าข้าวกลางวันนัทยังไม่ได้กินเลย
เออ
คุยกับลูกค้าลูกค้าบางรายเนี่ยอ่ะจองแต่ยังมีลูกค้าอีกส่วนใหญ่ที่ยังตัดสินใจยังลังเลอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสามวันเนี่ยบอกได้เลยว่าแคมเปญจึ้งมากเลยยิ่งผู้บริหารของโตโยต้าลำปางกระชับมาแล้วว่าเฮ้ยอีกสามวันเนี่ยโปรโมชั่นต้องจัดเต็มขึ้นนะ
อืม อืมเดี๋ยวสุดท้ายนี้ขอคำหวานๆของนัตตี้หน่อย รถทุกคันของโตโยต้าเนี่ย สามารถอะไรเด็ดอะไรอะไรอะไร
รถทุกคันของโตโยต้าเนี่ยเราสามารถจัดแต่งจัดเต็มให้ตัวแต่งของโตโยต้าเนี่ยคุณก็รู้ว่าตัวแต่งเป็นของอะไรนะ
ชุดแต่งฟอเรสต้า
อ่าชุดแต่ง Foresta โตโยต้าลำปางมีจัดให้มีให้คุณ
จัดให้จัดเต็ม โอเค
มีให้เลือกสรรโปรโมชั่นเป๊ะปังเวอร์แน่นอนจ้ะ
ครับ แล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราขอบคุณนะครับนัตตี้แล้วเดี๋ยวเราไปบูธกันบูธต่อไปกันเลยครับ
ได้เลยขอบคุณมากเลย ได้
ครับผม สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็มาอีกบูธหนึ่งนะคะพลาดไม่ได้เลยของบูธของนิสสันนะคะ มีแคมเปญอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปถามพริตตี้คนสวยเรากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้บูนะคะก็เป็นตัวแทนจากนิสสันนิวเจนมอเตอร์ลำปางนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เหลือเวลาอีก สาม วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับแคมเปญดีๆแบบนี้ ใครที่บอกว่าอยากจะออกรถนิสสันเนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็มีอยู่ สี่ รุ่นด้วยกันนะคะ นั่นก็คือนิสสันคลิก e-Power นะคะ New Nissan Almera แล้วก็นิสสันเทอร่าอีกหนึ่งตัวรถกระบะนั่นก็คือนิสสันนาวาร่าสี่รุ่นนี้ วันนี้ออกรถกับเรานะคะ ก็สามารถที่จะได้รับในส่วนของทองคำอีก ห้าพัน บาทด้วย
ว้าว
โอ้ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรู้ไหมว่าดาวเริ่มต้นเท่าไหร่
เท่าไหร่คะพี่
ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สามารถดาวเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
ว้าเฉพาะงานนี้
อืม ใช่แล้วค่ะเฉพาะงานนี้เท่านั้นด้วยนะคะ
และ อื
แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยสามารถเลือกรับได้เลย
ม
เขาบอกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ว้าว
อ่านะคะ
แล้วก็ มีในส่วนของตัวแคมเปญอื่นๆอีกไหมคะ
อ่ะนะคะสำหรับตัวแคมเปญอื่นๆเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมภายในงานกันก่อนแต่ที่สำคัญนะคะบอกได้เลยว่าสำหรับตัวของ
อืม
New Nissan Almera ใหม่ของเราล่าสุดเนี่ยทุกท่านออกรถวันนี้เราจะมีสำหรับชุดแต่งให้เลยทั้งคัน
ฟรี
ฟรี
ว้าว
นะคะฟรีทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า สาม วันสุดท้ายแล้ว ใครที่จะออกรถรุ่นไหนก็ตามแต่
อืม
สี่ รุ่นนี้ อย่าลืมนะคะว่าชุดแต่งของเรานะคะ สามารถที่จะนะคะเข้ามาพูดคุย และก็วันนี้นะคะทางของ Maximus ของเราเนี่ยนะคะ สามารถมาพร้อมกับชุดแต่งได้กับรถทุกคันของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
Maximus ของเรามีชุดแต่งครบทุก
อ
section เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ
ื ม ค่ะ
แล้วก็โปรโมชั่น สาม วันสุดท้ายนี้พลาดไม่ได้นะคะ ที่
นิสสันนิวเจนมอเตอร์ของเรานะคะก็อย่าลืมด้วยฝากด้วยนะคะสำหรับสุดท้ายนี้อยากจะออกรถสักคันหนึ่งนะคะ
มอเตอร์โชว์ลำปาง ได้ค่ะ
นึกถึงรถนิสสันของเราที่ New Gen Motor ลำปางของเราค่ะนะคะ ออกรถปุ๊บเรียบร้อยสวยทุกคัน แต่ยังสวยไม่จบนะคะ สามารถที่จะออกรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งที่ของ Maximus ของเรากันได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงต้องขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็พาทุกคนไปชมในงานโหปีนี้งานมอเตอร์โชว์ลำปางยิ่งใหญ่มาก
ใช่ แล้วแคมเปญแต่ละที่นี่คือแบบ
เด็ดเด็ดโดน
อัดกันทุกคน ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจในส่วนของตัวรถพร้อมตัวชุดแต่งเข้ามาดูได้ที่บูธมอเตอร์โชว์
ทุกๆแบรนด์เลยของ เอฟ เอ็ม ที นะครับ Forte Motor Thailand เรามีชุดแต่งให้ support กับรถยนต์ทุกๆยี่ห้อนะครับวันนี้ในลำปางสามารถเดินเข้าไปแล้วบอกพี่ๆที่ปรึกษาการขายว่าจะเอาแคมเปญนี้พร้อมชุดแต่งของเรา เอฟ เอ็ม ที นะครับหรือ ตอนนี้นะครับเข้าไปติดตามนะครับในเพจ Forte Motor Thailand นะครับตรงนี้หรือ TikTok นะครับก็ search เลยครับเข้าไป Google แล้วพิมพ์คำว่า
Forte Motor Thailand เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ขึ้นมาทุกแพลตฟอร์มครับสามารถเข้าไปติดตามได้รถทุกรุ่นจะสวยมากขึ้นไปกับชุดแต่งของ เอฟ เอ็ม ดี ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมครับสวัสดีครับ